สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวมันไก่กันนะคะ อันนี้น้ำซุปนะ นี่ข้าวมันไก่ค่ะ มากินกันนะคะ จะมีพริกนะคะโรยนะคะพริกโรย พริกโรย โรยไปในนี้น้ำซุปนะคะ แล้วก็ก็มาทานกันได้เลยนะคะ ก็พูดคุยกันไปด้วยนะ พูดคุยกันนะคะ แต่ก่อนนะคะเอ่อสมัยตอนที่ยังเด็กๆอยู่นะคะ ข้าวมันไก่สมัยนั้นนะ เขาจะห่อเป็นใบกระดาษใบตองนะ แล้วมีกระดาษเขาจะไม่ใส่ถุงพลาสติก แล้วพอเวลาเราแกะออกมานะคะ มันจะหอมมากเลยค่ะ สมัยสมัยก่อนน่ะนะ การทำข้าวมันไก่เขาอะเขาถึงน้ำจิ้มนี่แซ่บนะคะแซ่บมากอร่อย แล้วก็เวลาบอกว่าสั่งข้าวมันไก่เขาก็จะเอาใบตองนะคะ เอาไว้นะคะ เอาไว้นะคะ ใส่คู่กระดาษนะ แล้วก็เป็นใบตองมีหมูมีอะไรนะคะ อร่อยเนื้อก็ออกแน่นๆเนื้อก็จะนุ่มนะคะ ข้าวมันไก่นะคะ อร่อย ก็เล่าเรื่องเล่าเนาะสมัยก่อนทำกันไม่เหมือน เหมือนสมัยนี้นะ เดี๋ยวเวลาข้าวมันไก่นะคะก็จะขะเขาจะจะมาเลยนะคะ ข้าวมันไก่เขาจะมันนะคะ มัน มาแบบของแท้นะคะ เป็นข้าวแบบมาปัจจุบันข้าวมันไก่นะคะเขาจะไม่ข้าวมันก็จะไม่ค่อย เออมันเท่าไหร่นะ มันก็เป็นแบบว่าข้าวสวย หุงให้สุกแล้วก็ เอ่อปรุงด้วยที่ว่าให้มันนิดหน่อยสมัยก่อนเนี่ยมันก็มันเลยนะคะ ข้าวมันไก่ เขาทำแบบแท้ๆมาปัจจุบันนี้ก็ อุปกรณ์ในการทำก็ลดลงลดลงนะคะ เพราะของมันแพง เราจะชิมเม็ดเม็ดนี้นะคะ มีน้ำซุป มีน้ำซุปนะคะซดร้อนๆ กินก่อนให้ท้องอิ่มนะคะ เราซื้อมากล่องนะคะสามสิบห้าบาทเองนะคะข้าวมันไก่ ใส่กล่องแบบนี้ค่ะ ซื้อมาสามพร้อมน้ำซุปน้ำจิ้ม สมัยก่อนเขาเล่าเรื่อง เรื่องผีให้ฟังนะ ผู้ใหญ่เล่า สมัยนั้นน่ะแม่บอกว่า วิญญาณน่ะเห็นชัดๆนะคะคนเล่นของพูดถึงว่าหนังก็มาฉายเรื่องคนเล่นของ จะเห็นแวบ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  ใครดวงไม่แข็งก็จะเห็นง่าย เคยเคยเห็นที่แบบว่า จะกลับ ภาคอีสานไปกลับบ้านนะคะ ก็เจอคนเดินผ่านหน้ารถเป็นลุงอะใส่ผ้าขาวม้าผูก ที่ไหนได้ให้คนที่ขับรถก็เห็นเขาบอกว่าเห็นมีอะไรเลย มีเราเห็นคนเดียว ใส่ใส่ผ้าขาวม้าไอ้ผ้าขาวสโลง สโลง เดินตัดหน้ารถน่ะ แต่คนขับเขาไม่เห็น เขาบอกไม่มี เราก็ว่าตาเราไม่ฝาด ตาไม่กวาดหรอก เนี่ยหมูชิ้นแบบนี้เอ้ยไม่ เนื้อไก่ชิ้นแบบนี้นะคะ ตาเราไม่กวาด เนี่ยราดไปเลยนะคะน้ำซุปเขาอร่อยไปดูนะว่าเราจะกินพริกนี้เผ็ดไหม เพราะ เราไม่มีพริกป่นเราไม่ใส่อะไรนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเขาแซ่บอยู่แล้วเขาก็อร่อย นุ่มๆหมกไก่นุ่มๆราคาไม่แพงย่อมเยา เผ็ดแต่อร่อยค่ะเผ็ดแบบอร่อย เผ็ดแบบอร่อย อืม ให้ชัดๆกินไปครึ่งแล้ว นี่น้ำจิ้มเขานะคะเนี่ยอร่อย มีข้าวมันไก่นะคะข้าวหมกไก่ ข้าวอะไรนะคะ ข้าวไก่ทอด ข้าวมันไก่ทอด แต่เราเอาข้าวมันไก่ไม่ไม่ต้องไก่ทอด กินพริกอีกเม็ดหนึ่งเพราะมันอร่อย นี่น้ำซุปมีพริกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม กินแบบนี้เลย กินแบบนี้ค่ะ เขาใส่หัวไชเท้าค่ะปอกเปลือก แล้วก็ต้มลงไปในนั้นเลย ต่อให้เป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ ต้มไปกับน้ำซุป ฟักก็ได้นะคะฟัก อร่อยพอกัน พริกทั้งหมดมีห้าหกเม็ดเดี๋ยวกินให้หมด อืมน้ำจิ้มเขาแซ่บดี แต่กินพริกไม่ได้ไม่ได้เลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ อืมอร่อยจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด เนี่ยคุ้มค่านะคะ สามถึงห้าบาทก่อน เนื้อไก่นุ่มๆเลยค่ะ น้ำจิ้มก็ทำอร่อยแซ่บ แตงกวาหน่อยนึงก็อิ่มแล้วนะคะ อิ่มท้องแค่นี้นะคะ น้ำซุปถุงหนึ่ง สดนะคะ โอ้โหโล่งคอดีเหลือเจอ ข้าวมันไก่ ลาไปเลยที่รัก อืม กินพริกแล้วมันรู้สึก ตาสว่าง กินข้าวมันไก่ ใครเคยกินข้าว ข้าวอะไรนะ ข้าว ข้าวห่อหมกอ่ะ มันก็เป็นข้าวผัด แต่ว่าเขาผัดเสร็จแล้วก็เอาห่อหมกเนี่ยตั้งตรงกลางอร่อยมาก เขาเรียกว่าข้าวห่อหมก ข้าวผัดห่อหมก ก็ดูแปลกๆดีนะ แปลกแต่อร่อย ข้าวผัดห่อหมก ขออภัยเสียงพัดลมจะดังนะคะ กินอร่อยไม่ต้องพูดถึงเลย หมดแล้วจ้า น้ำซุปก็หมด น้ำซุปทำอร่อย คุ้มนะคะ สามสิบห้าบาท อืม หมดแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะทานอะไรค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ